สบายดีเด้อทุกคน มื้อนี้สิพาทุกคนมาเฮ็ดบวดมันสามสี เคยกินกันอยู่บ่ ปะไปเฮ็ดนำกันเด้อทุกคนเด้อ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าฤดูที่ว่ามีมันหลายแหน่เนาะ เพราะว่าเขาเจ้าก็เก็บเกี่ยวหรือว่าเก็บกู้ขึ้นมาเนาะ มื้อนี้ก็จะมีมันไข่แล้วก็มันม่วงแล้วก็เผือกแหน่เด้อทุกคน ที่ว่าเราจะนำมาเฮ็ดน้ำหวานในมื้อนี้หั้นนะ ก่อนอื่นเบิดเราก็จะนำมัน หัวมัน หัวเผือกอิหยังต่างๆหั้นแหละมาฝานเปลือกแล้วก็ล้างน้ำเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราจะเอามาซอยเป็นท่อนไว้ จะบ่ซอยตอนใหญ่แล้วก็ตอนน้อยเกินไปเนาะ เอาส่ำพอดีคำเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เราจะใส่สามอย่างหรือว่าสามสหายเลยเนาะ จะมีมันม่วงแล้วก็มันไข่ แล้วก็จะมีหัวเผือกนำแด่เนาะ ทั้งสามอย่างนี่มันคัดสรรคัดเลือกมาเนาะ ว่าเป็นมันที่ว่ามักกินหั้นนะ โดยเฉพาะแม่นเผือกเนาะ ถ้าว่าเป็นนึ่งกินน่ะสุดยอดเลยได้ทุกคน แซ่บแซ่บ กินแล้วก็ยังดีต่อสุขภาพอีกเนาะ เพราะว่ามีคุณประโยชน์หลายอย่างเลยแหละในอาหารการกินของพวกเราแต่ละมื้อหั้นนะทุกคน กินเข้าไปเลยโลดเนาะ กินแล้วแล้วมันจะดีต่อสุขภาพเราเลยแหละ และอันนี้ก็แม่นหัวเผือกเด้อทุกคนเนาะ เราจะมาฝานเปลือกเนาะ แล้วก็นำมาซอยเป็นตอนเป็นท่อนไว้หั้นนะ สำหรับบางคนเนาะก็จะซอยเบิดเปลือกแล้วก็เอาไปต้มลวกไว้ก่อนเนาะทุกคน แต่ว่าบ่รู้ว่าวิธีนั้นเขาเจ้าเฮ็ดเพื่ออิหยัง ว่าแก้คันบ่หรือว่าแนวใด แต่ว่ามื้อนี้เราจะเฮ็ดแบบสดๆเลยเนาะ การที่ว่าเราเอาเผือกมาล้างน้ำแล้วก็ซอยเป็นตอนไว้แนวนี้หั้นนะ เวลาที่ว่าเราไปต้มหั้น บางคนก็จะบอกว่ามันคันเนาะ ที่จริงแล้วมันบ่คันเด้อทุกคนเด้อ ถ้าว่าเราต้มสุกดีหั้นนะ อ่า หลังจากที่ว่าเราซอยเป็นตอนไว้ทั้งสามอย่างสามมันแล้วเนาะ มื้อนี้เราก็สิมาเบิ่งส่วนประกอบของเราเนาะทุกคน มื้อนี้แม่นเราจะมีน้ำกะทิเนาะ จะมีน้ำกะทิแล้วก็เผือกที่ว่าเราซอยเป็นตอนไว้ แล้วก็มีหัวมันม่วง แล้วก็มีมัน มันแก้วไข่เนาะ แล้วจากนั้นก็มีน้ำตาลเด้อทุกคนเด้อ แล้วก็จะใส่เกลือป่นนำแด่หั้นแหละเนาะจักหน่อย
ส่วนประกอบเราก็บ่มีอิหยังหลายเนาะ ก็หาได้แบบง่ายง่ายเนาะ ถ้าผู้ใดที่ว่าบ่มีมันทั้งสามสีก็มีแต่แนวใดแนวหนึ่งก็เฮ็ดได้เด้อทุกคนเด้อ ใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
อ่า บัดนี้เราก็สิมาเริ่มเทกะทิลงในหม้อเลยเนาะ แล้วก็เพื่อว่าเราสิไปต้มหวานหั้นนะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปเลย ส่วนว่าน้ำตาลนี่ผู้ใดมักกินหวานก็ใส่หวานๆก็ได้เด้อทุกคนเด้อ แล้วก็ใส่เกลือป่น จากนั้นแล้วเราก็จะนำมาค้างไฟได้เลยเนาะ และเวลาที่ว่าเราเฮ็ดน้ำหวานนี่สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือใบเตยเด้อทุกคนเด้อ เพื่อว่าเพิ่มความหอมแล้วก็รสชาติมันก็จะออกมาแบบดั้งเดิมแหน่หั้นนะ และหลังจากที่ว่าเราค้างหม้อฟดไว้แล้วเนาะ แล้วเราก็จะนำเอาเผือกนะลงไปต้มเลยเด้อทุกคน เผือกนี่แม่นเราจะใส่ก่อนเนาะ เพราะว่าเผือกนี่เป็นอิหยังที่ว่าสุกยากกว่ามันแก้วหั้นนะ เราจะเอาเผือกลงไปต้มในน้ำ น้ำหวานของเราหั้นเลย และกะว่ามันประมาณว่าใกล้จะสุกเนาะ มันฟดโดนแล้วหั้นนะ บัดนี้หลังจากนั้นเนาะ เราก็สิมาเติมเอามันม่วงลงไปเนาะ เราจะใส่ลงไปเลย แล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วยมันไข่ เพราะว่ามันไข่กับมันม่วงนี่มันจะสุก สุกไวหั้นนะทุกคน เราก็เลยว่าเอามาตำทีหลังของเผือกหั้นนะ แล้วเราก็จะปะให้หม้อฟดเนาะ จนกว่าว่ามันทั้งสามอย่างน่ะจะสุกแซ่บเนาะ ให้มันสิไปเปื่อยแหน่ก็ดีเนาะทุกคน เพราะว่ามันจะออกเป็นน้ำแล้วก็แซ่บหั้นนะ และหลังจากที่ว่าเรากะว่าพอดีแล้วเนาะ บัดนี้เราก็จะเอาหัวกะทิหั้นนะ มาเติมลงในน้ำที่ว่าเราต้มอีกเด้อทุกคนเด้อ เพื่อว่าเพิ่มความมันแล้วก็อร่อยแซ่บดีหั้นนะ อ่า เถิงขั้นตอนนี้ก็แม่นสุกสำเร็จแล้วเด้อทุกคน มันของเฮาทั้งสามอย่างก็ถือว่าสุกพร้อมๆกันแล้วล่ะเนาะ น้ำกะทิเฮาก็เติมลงไปแบบมันๆฉ่ำๆเลยแหละทุกคน หอมกลิ่นของใบเตย แล้วก็น้ำกะทิ แล้วก็บวกด้วยกลิ่นของมันทั้งสาม สามประเภทนี้หั้นนะทุกคน บอกเลยเลยว่าอู้ยเป็นตาแซ่บอีหลีทุกคน พักให้เย็นๆแด่เนาะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยนี่นะ มากินหั้นนะทุกคน บอกเลยเลยว่าทั้งแซ่บทั้งหวาน แล้วก็ถ้าว่าหวานแรงเกินไปเนาะ ก็จะเอาน้ำแข็งหรือว่าน้ำก้อนหั้นนะ ลงไปตื่มใส่นะทุกคนเนาะ สำหรับน้ำหวานของมันสามสีหรือว่าบวดมันสามสีนี่ก็ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะทุกคน ขั้นตอนก็ตามที่ว่าเฮ็ดมานี่แหละเนาะทุกคน ผู้ใดที่ว่าอยากกินสูตรนี้ก็ลองเอาไปเฮ็ดกินกันเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ หน้าตาสีสันออกมาทั้งสวยงามแล้วก็เป็นตาแซ่บ รสชาตินี่ก็บอกเลยเลยว่าทั้งหวานทั้งหอมแล้วก็แซ่บดีเนาะทุกคน และสำหรับช่วงนี้เนาะ กายไปกายมาเนาะ เราก็จะเห็นเผือกเห็นมันอยู่เป็นประจำเนาะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูของเพิ่นเด้ ผู้ใดที่ว่าอยากกินก็ลองเอามาเฮ็ดกินกันเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ
และสำหรับผู้ใดที่ว่าเห็นสูตรนี้แล้วอยากลองเอาไปเฮ็ดกินหั้นนะทุกคน ลองเอาไปเฮ็ดกินกันได้เด้อเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ว่าเฮ็ดง่ายๆหั้นนะทุกคน แต่ว่ารสชาติออกมาแซ่บแท้แน่นอน
อันนี้ก็แม่นเมนูบวดมันสามสีเด้อ
เดี๋ยวเจอกันใหม่เมนูหน้า สำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย